มิติด้านความมั่นคงทุกหมู่บ้านในตำบลดอนยายหนู มีการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ เพื่อความมั่นคงทางอาหาร มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน คลังอาหารชุมชน รั้วปันสุข ผักข้างบ้านผ่านเก็บได้ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ความสามัคคีปรองดองพบเห็นได้เสมอในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในตำบลดอนยายหนูไม่ว่าจะเป็นทอดกฐินสามัคคี เก็บขยะบริเวณแหล่งท่องเที่ยว เอามื้อสามัคคี ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ มอบถุงยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการ ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน จัดเวทีประชาคมแผนพัฒนาหมู่บ้านและตำบล รณรงค์การเลือกตั้ง ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง กิจกรรมรณรงค์ลดละ เลิก อบายมุขและยาเสพติด กิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ทอดผ้าป่าสมทบกองทุนเมฆของแผ่นดิน กีฬาต้านยาเสพติด และมีสภาเด็ก และเยาวชนบ้านดอนยายหนู การขับเคลื่อนสารสนเทศตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การวิเคราะห์ Gross Village Happiness หรือ GVH การบูรณาการความร่วมมือด้วยแผนพัฒนาตำบล ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชน มิติด้านความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม วิเคราะห์ และวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ทำให้ตำบลดอนยายหนูไม่มีครัวเรือนตกเกณฑ์ในทุกมิติ ด้านแหล่งเงินทุนในตำบลดอนยายหนู มีทั้งกลุ่มกองทุนที่คนในชุมชนจัดตั้งขึ้น เช่น กลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์ และกลุ่มกองทุนที่รัฐบาลให้การสนับสนุน เช่น กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ด้านเศรษฐกิจชุมชน มีผลผลิตทางการเกษตรจากพืชสวนไร่นาของคนในชุมชน มีการเลี้ยงโค เลี้ยงสุกร ปลูกข้าว ปลูกสับปะรด ปลูกมะพร้าว นอกจากจะไว้บริโภคในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถขายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาชีพ และผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลดอนยายหนูอีกมากมาย อาทิเช่น กลุ่มอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยบ้านหนองจอก กลุ่มตะกร้าสานบ้านดอนบ่อกุ่ม กลุ่มสัมมาชีพบ้านดอนมะขาม กลุ่มขนมไทยบ้านดอนยายหนูและกลุ่มครกพร้าว มิติด้านความยั่งยืน ตำบลดอนยายหนู มีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ มากมาย เช่น ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน การผลิตน้ำหมักชีวภาพ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้คนในชุมชนได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่งเสริมอาชีพการทำไม้กวาดทางมะพร้าว จากเดิมที่คนในชุมชนมักจะกรีดทางมะพร้าวขายเป็นกิโล ซึ่งมีราคาไม่สูงมาก เมื่อเทียบกับการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ซึ่งสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับคนในชุมชน จากทุนชุมชนที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือการน้อมนำศาสตร์ของพระราชา สู่ตำบลเข้มแข็ง ไม่มีพื้นที่สำหรับความยากจน ในตำบลบ้านดอนยายหนู